สวัสดีนะครับ ช่วงนี้เห็น fake news กันเยอะครับ ใช้วิธีการหนึ่งคือ โอเคให้นักวิชาการออกมาพูดนะฮะ แล้วก็ทำเป็น motto เป็นอินโฟกราฟิกแบบนี้นะฮะ ในการที่จะเผยแพร่ fake news โดยไม่รู้ที่มาที่ไปว่าพี่อ้วนภูมิธรรมไปพูดตอนไหนว่าเป็นอุบัติเหตุ ซึ่งคุณพายุเนื่องจำนงก็ได้ชี้แจงไว้นะครับว่าไม่มีพี่ภูมิธรรมไม่เคยพูดนะครับ รวมไปถึงผมไปเจอเองครับกับคอมเมนต์ประมาณว่าท่านนายกอุ๊งอิ๊งบอกว่ากัมพูชาไม่ตั้งใจยิง ผมก็พยายามหาซอสข่าว ผมไม่เคยได้ยินท่านอุ๊งอิ๊งพูดแบบนี้ ปฏิบัติการพวกนี้ใช้วิธีการคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์ตามสื่อโซเชียล ไม่มีหน้าไม่มีตา ก็บางทีบางทีเป็นคนทั่วไปเนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็ไปไปฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดมาเมาส์กันผ่านไลน์ส่งกันผ่านแอปพลิเคชัน ส่งตัวหนังสืออย่างเดียวนี่แหละ แล้วก็ก๊อปปี้มาวางก๊อปปี้มาวาง ทีนี้พอคนที่จิตอ่อน ไปเห็นพวกนี้ก็จะบอกรัฐบาลไม่ทำอะไรรัฐบาลไม่ทำอะไร บางทีก็เหนื่อย เหนื่อยในการที่ต้องออกมาชี้แจงเรื่องพวกนี้และที่สำคัญนะฮะ ผมเป็นคนที่ประสบปัญหาเรื่องลักษณะนี้เรื่อง fake news นะเดี๋ยวรอดูว่าจะยังไง แล้วถ้าเกิดมันผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยผมจะร่วมกับคุณอาร์ตนะครับอาร์ตตะวันในในการที่จะผลักดันกฎหมายบางตัว หรือเรื่องบางเรื่องของนักการเมืองอะไรต่างๆไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเราก็ต้องมองว่าท่านท่านภูมิธรรมก็คงไม่ฟ้องหรอก แต่มันก็เป็นช่องไง ให้คนพวกนี้ออกมาพูดได้เรื่อยๆ ซึ่งอย่างนี้มันเกินไปแล้วผมต้องมองในเลเวล เช่นถ้าคนธรรมดาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยผมคิดว่าเราควรทำกันได้ในในการใช้วาจาหรือคำพูดที่เหมาะสม แต่หากที่สื่อเองเชิญนักวิชาการเหล่านี้ไปออกเนี่ย สื่อต้องต้องตั้งคำถามกลับนะว่าซอสข่าวอยู่ตรงไหน ถูกไหมฮะ สื่ออย่าทำหน้าที่เป็นแค่ reporter คุณต้องเป็น investigator ด้วยนะครับ ต้องเป็นนักตรวจสอบด้วย ไม่งั้นคุณก็เป็นได้แค่ messenger รับส่งเอกสารครับ